ครับสวัสดีครับก็วันนี้ผมโทนี่ครับพัสกรผุยพงศ์นะฮะก็จะมาพบกับ เรื่องราวที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับเรื่องราวของประสบการณ์ผู้ใช้นะครับก็ Mandel ของเรานะครับก็คือเอนไซม์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรานะครับวันนี้เราอยู่กับ ซอนะครับสวัสดีครับซอครับอันนี้ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตซอแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสุวรรณีค่ะศรีวิบูลรัตนาค่ะ
ครับผม ครับ ก็ผู้แนะนำคือใครครับ
คุณสรรชัยค่ะ
<laughs> ครับผม อายุนะครับขออนุญาตสอบถามอายุนะครับประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ช่วงนี้เหรอคะ 49แล้วค่ะ
ครับ อ๋อยัง เด็กๆอยู่นะฮะ <laughs> ครับผมก็ เรียนสอบถามเลยแล้วกันนะครับซอก็ จากก่อนที่จะมารับประทาน Mandel เนี่ยนะครับทราบข่าวมาว่าเป็น อะไรมาก่อนนะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นมีอาการหรือว่าอะไรมาก่อนนะครับ
อ๋อมันมีอาการท้องอืดแน่นท้องเหมือนกับอาหารไม่ย่อยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ท้องบวม
เป็นมานานหรือยังครับ
ก็เป็นหลายเดือนเหมือนกันนะคะ
เหรอฮะแต่
ก็ตอนแรกไปหาหมอแถวคลินิกแถวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม ครับครับ
อาหารมันไม่ย่อยท้องอืดอะไรเงี้ยเขาบอกคุณหมอทำไมท้องมันแน่นๆท้องอะไรแต่ก็นึกว่าเป็นพวกลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ก็ทานยาไปมันก็ไม่หาย
อืม เหรอฮะ
ไม่หาย
ก็เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณกี่เดือนฮะ
ก็เป็นเดือนหลายเดือนเหมือนกัน2 เดือนหลายเดือนเหมือนกันเลยค่ะ
อืม ทรมานไหมครับช่วงนั้นที่แบบกินไปแล้วไม่ย่อยหรืออะไรเงี้ย
มันก็เหมือนกับท้องอืดๆแน่นท้องนอนไม่ค่อยได้ไม่ค่อย
อืม
ท้องไม่ค่อยระบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับน้ำหนักเป็นยังไงขึ้น
ลดลงค่ะ
ลดลงเยอะไหม
ลดลงเรื่อยๆเพราะว่านอนไม่ได้กินไม่ได้
อ๋อ โอ้เป็นโรคที่
ลดลง
น่า
ลดลงลดลงอะค่ะ
ครับผมครับผม พอ สักพักหนึ่งใช่ไหมฮะที่หลังจากที่ไปคลินิกมาแล้วนะครับจากนั้นอาการไม่ดีขึ้นเลย ใช่ไหมฮะอย่างที่เล่าให้ฟังทีนี้มีแก้ปัญหายังไงต่อครับ
หายหายเป็นหายหายอะพอทานอะพอทานยาช่วยย่อยมันก็
อืม ครับ
ไปพักหนึ่งแต่เดี๋ยวมันก็จะเป็นอีก
แล้วฮะ อืม
คราวนี้ก็ ไปเจอ แฟนนะคะ
ครับ
เขาก็เลยบอกเออ ลองไปตรวจที่กรุงเทพดูซิ
อืมครับ
ว่ามันเป็นอะไรเพราะว่า
ครับผม
กินแล้วไม่ค่อยหายอ่ะ
อืม
ก็เลยไปตรวจธนบุรี แต่ก่อนหน้าที่จะไปตรวจเนี่ยก็แฟนเขาเอาเมนเดลมาให้กินก่อน
อ๋อ อืมคือระหว่างช่วงก่อนที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่เนี่ยนะฮะ
เรากินยาเยอะไง
ก็ กิน Mandel
เขาก็เลย
ครับ
บอกเออเนี่ยตัวเนี้ยดีลองมากินดิ
แล้วก่อนกิน Mandel กินอะไรมาบ้างครับ
กินยาช่วยย่อยยารักษาลำไส้ยาช่วย
โอ้สารพัดยาเลยนะฮะก่อนที่จะมาถึง Mandel ของเรานะฮะ
แก้ท้องอืดแก้คลื่นไส้อาเจียนอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีอาการพวกนี้ด้วย
ครับ อ่า ครับ อืม
ตอนที่เป็นอยู่นะ
ครับเอ๊ะแล้วทำไมถึงไปพบเจอ Mandel หรือว่าไปรู้จัก Mandel มาได้ยังไงถึงได้ตัดสินใจมา ลองรับประทานเอนไซม์ของเรา
พี่ปูอ่ะแฟนนะคะเขา
ครับ อ่า
เอามาให้ทาน
อ่าครับ
แล้วลองทานดู
ครับ
พอทานไปก็รู้สึกมันดีนะ
อืม
มันรู้สึกท้องเราไม่แน่นแล้วมีการระบายมีเลอได้มี
ครับ
ถ่ายได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ดีขึ้นอ่ะ
ครับครับ ดีขึ้นนี้หลังจากที่ว่ากิน Mandel ไปประมาณกี่วันฮะ
รู้สึกว่ากินไปได้อยู่ 2-3 มื้อเพราะว่ากินวันหนึ่งครั้งแรกที่กินเลยเนี่ย
อืม
ตอนแรกกินสองตอนหลัง
ครับผม อืม
พี่ปู่ให้กิน4 เม็ดเลย
ครับ
<laughs> 4 มื้อ
ครับ 4 เม็ดสี่มื้อนะฮะก็คือเช้า
ค่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
โอ้โหนะครับ 4 เม็ดสี่มื้อสี่สี่ก็16
ค่ะ
เม็ดต่อมื้อนะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจครับทีนี้หลังจากที่ไปตรวจนะครับที่โรงพยาบาลนี้พบว่าเกิดอะไรขึ้นครับที่ตรงจุดนั้น
ค่ะ ตอนแรกไปที่ทางระบบเอ๊ะน่ะไปสิที่ อะไรนะตรวจกระเพาะลำไส้อะไรพวกนี้ก่อนทางเดินอาหารค่ะ
ครับระบบทางเดินอาหารครับผมอ่า
พอคุณหมอก็ตรวจเสร็จเขาก็บอกว่า
ครับ
คุณต้องไปตรวจสูตินรีแล้วรู้สึกว่าจะไม่ใช่เกี่ยวกับด้านนี้ละ
ครับผมครับผม
ก็เลยไปตรวจสูตินรี
ครับ
ที่ธนบุรี
อืม
ก็ไปอุลตราซาวอะไรเงี้ย
ครับ
คุณหมอเขาก็ไปเจอไอ้เนื้องอกที่อยู่ในรังไข่
อ๋อขอโทษนะครับเป็นถ้าเปรียบเทียบเป็นระยะนี่ระยะประมาณไหนแล้วฮะ
เขาบอกว่าประมาณ 4 5 5 6 เซนแล้ว
อืม
อยู่ปีกมดลูกด้านขวา
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอเขาบอกว่าต้องผ่านะ
ครับ
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็ง
อืม
ตอนนี้ตอนหลังเขาเอาอุลตราซาวด์พอดีมาเจอ
ครับ
ญาติ
ครับ
เขา
ครับ
ก็พาไปที่ธนบุรี2ไปเจอคุณหมอ
อืม ครับ
ไพจิตร
พิจิตรใช่ครับครับ
นะคุณหมอไพจิตรเขาก็ตรวจอุลตราซาวด์เสร็จ แล้วก็ไปตรวจเครื่องใหญ่เลยอุลตราซาวด์เครื่องใหญ่เลย
ครับครับ อืม
ตอนแรกตรวจภายในก่อนแล้วก็ตรวจ อุลตราซาวด์แล้วเขามาดูเขาก็บอกแฟนว่า บอกหลักเราก่อนว่า
ครับ เป็นไงฮะรู้สึก
เป็นที่มดเป็นอะไรนะเป็นเนื้องอกใน
อ่า
รังไข่นะ
ปีมุดอ่าครับ
แต่ตอนแรกธนบุรีบอกเป็นปีก
อ๋อ
แต่พอมาตรวจพญาไท2คุณหมอไพจิตรบอกว่าเป็นเนื้องอกที่รังไข่
ครับ
บอกต้องผ่านะปล่อยไว้ไม่ได้
อ่า ครับ
ก็เลยบอกว่าเนื้อมันพอเนื้อ ดูในภาพอุลตราซาวด์บอกเนื้อมันท่าทางจะเป็นมะเร็ง
ครับ อืมมันกำลังอยู่ช่วงของการแพร่กระจายโรคอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะเขาบอกท่าทางจะเป็นมะเร็ง
นะครับ อืมแล้วตอนนั้นที่ได้ยินข่าวแบบนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับในใจแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างฮะตอนนั้น
พูดไม่ออก
<laughs> พูดไม่ออกเลยนะฮะ
พูดไม่ออก
ครับผม
คุณหมอบอกว่าจะผ่าวันไหนสะดวก ญาติเป็นคนตัดสินใจให้บอกผ่าวันที่5เลย
อ๋อไปตรวจวันที่เท่าไหร่ครับ
ไปตรวจวันที่ 1 กันยา
ไปตรวจวันที่1แล้วผ่าวันที่5 เลยนะครับ
ค่ะ ก็เลยโทรไปถามพี่ปูก็ดูวันนึกว่าวันที่5เนี่ยวันดีก็ผ่าเลย
ครับ แล้วช่วงนั้นยังรับประทาน Mandel อยู่หรือเปล่าครับ
ตอนที่ช่วงผ่าตรงจนจะผ่านั้นไม่ได้ทาน
อืม อืมครับอืม
เพราะว่า มันต้องงดทุกอย่าง
อ๋องดหมอให้งดอาหารงดน้ำนะครับ
งดทุกอย่างค่ะ แต่พอผ่าเสร็จก็ทาน
อืมครับ
เป็นเดลต่อ
ครับทีนี้หลังจากผ่าเสร็จแล้ว มาทานเนี่ยหลังจากกี่วันหรือว่ากี่สัปดาห์ที่ผ่านไป
ไม่ตอนผ่าเสร็จทีนี้มันต้องให้คุณหมอเขาบอกว่ามันเป็นมะเร็ง
ครับครับ
นี้ก็ต้องไปให้คีโม
อืมเป็นแค่คีโมต่ออีกนะ
ค่ะต้องให้คีโมไป6 เข็ม
ครับ อืม โอ้โหครับผม
6 เข็มทีนี้ช่วงที่ให้เนี่ยเวลามันให้เนี่ย
ครับ
มันจะ ไม่มีแรงเพลียคลื่นไส้กินข้าวไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับ
อืม ครับครับ อืม ครับ
ก็ทานตัวนี้ช่วย
อืม
ทาน4 มื้อทุกครั้งอ่ะ
เหมือนกันนะฮะก็คือสี่มื้อมื้อละ4 เม็ด
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้และทีนี้หลังจากที่ทานนะครับว่าคีโมก็ทำให้ตัวเองเหนื่อยอ่อนล้าใช่ไหมฮะหลังจากที่ทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
มันก็ไม่เพลียมากแล้วก็
ครับ
กินได้ แล้วก็ไม่คลื่นไส้มาก
อืม ครับแล้วลมอะไรที่อยู่ในท้องเป็นยังไงบ้าง
เพราะช่วงนั้นมันก็มันไม่ค่อยมีแล้วลมไม่มีแล้วมันผ่าแล้ว
ครับอ่า <laughs> มันเอาลมออกหมดแล้ว <laughs> ครับครับอืมครับ
ค่ะ แต่มันก็ช่วยได้เยอะอะ
ครับ
เป็นเดลอะค่ะ
อ่า ก็หลังจากที่ดูแล้วว่าตั้งแต่ก่อนเป็นแล้วก็หลังเป็นเนี่ยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมื้อละ4 เม็ดนะครับ4 4 16นะฮะเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยรับประทานไปกี่กระปุกแล้วฮะ
โอ้ย50-60 กระปุกมั้ง
50-60 กระปุกแล้วนะครับและกี่เดือนแล้วครับตอนนี้ รับจากวันที่รับประทาน
พอช่วงหลัง
ครับ
อาการดีขึ้นก็จะทานแค่2 มื้อละ
ครับผม
ก็เยอะลดลงลดลงเรื่อยๆจาก 4 เม็ดก็จะมาเหลือ2
อืม
เม็ด
อ๋อ
2 มื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เช้าเย็น
ครับและทุกวันนี้ก็ยังรับประทานอยู่ใช่ไหมฮะ
วันนี้ก็ทานแต่น้อยลงแล้วค่อยๆทยอยน้อยลงนะคะ
ครับครับ
เพราะมันดีขึ้นเยอะแล้วอ่ะพอกินตัวเนี้ยมันก็ดีดีมากเลย
อืม ครับครับ
ค่ะ
แล้ว ลองไหมเคยลองไหมครับว่าถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทาน Mandel กับวันที่ทานเนี่ยมันต่างกันไหม
ตอนที่ไม่สบายอ่ะ
ครับ
ทานแล้วมันดีกว่าไม่ทานอ่ะ
เหรอดีขึ้นเยอะไหม
ค่ะ ดีเยอะค่ะ
ดีเยอะเลยนะอืม
ค่ะ ไม่เพลียไม่ คือระบบข้างในมันรู้สึกว่ามัน เหมือนกับว่า มันไม่ท้องมันไม่อืดมันไม่อะไรอ่ะ
ครับ อืม
มีระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะปกติเป็นอาการอย่างเงี้ยมันจะท้องอืดแน่นท้องมากแล้วทรมาน
ดีขึ้นอืมครับ